สวัสดีทุกคนท่านด้วยผมวันนี้แล้วก็อยู่กับอากงนะวันนี้แล้วก็ จะมาสอนคอมโบที่ไม่ได้เล่นนาน เป็นปีแล้วมั้ง <laughs> ไม่ถึงปีหรอกนะแต่ก็คอมโบมัน เออยังใช้ได้ดีอยู่นะคนยังใช้ดีเลยอะแล้วก็ damage ก็น่าจะ แรงพอตัวนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสายปืนนะ โอเค อ่าสายปืนโอเคคลิปนี้เล่นสายปืนนะเอาไว้ก่อน แล้วก็คอมโบมันก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วก็ แล้วก็คอมโบค่อนข้างจะเล่นง่าย แล้วก็สามารถที่แบบ one shot ได้แบบชิวๆเลยทุกคน คอมโบผมก็น่าจะมีเซตเดียวนะผมไม่มีคอมโบคอมโบคอมโบตอดอะไม่มีอะถ้าจะตอดก็ตอดเป็น skill ที่แบบเหลือๆดีกว่านะ ไม่ต้องสแปมอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบเล่นคอมโบดีกว่าทุกคนแต่สแปมก็ดีเหมือนกันนะทำให้ศัตรูแบบไม่กล้าเข้าอย่างเงี้ยทุกคนนะ โอเคเซตนี้ก็แนะนำให้เป็นในมือถือแล้วก็ในคอมก็เล่นได้ทุกคนคือเล่นง่ายมากๆนะทุกคน โอเคมา status เอ้ย status อะไร status ทางเราจะเป็นสายปืนนะทุกคนนะแล้วก็ พวกแบบ item อย่างเงี้ยใช่ไหมพวกแบบของตกแต่งเงี้ยใช่ไหมก็ใช้เป็นเดี๋ยวนะ ของถ้าใครแบบอยากให้เป็นแบบสายปืนจ๋าเลยก็ใช้เป็นพวกแบบแว่นตาอย่างงี้ก็ได้นะคนหรือแบบ อะไรอะ หมวกอุซบเหรอ แต่ผมแนะนำให้เป็นอันนี้ก็ได้นะคนถ้าใครแบบอยากแบบวิ่งเร็วแบบจิ๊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 บซอยยิกเลยนะ ก็แนะนำให้เป็นหมวกนักวิ่งเหรอไม่ใช่ดิหมวกนักบินเออ โอเคแล้วก็ผลของเราก็ใช้เป็นผลน้ำแข็งนะคนเพราะว่ามันเล่นง่าย ก็เล่นง่ายนั่นแหละเล่นง่ายแล้วก็สามารถที่แบบมันแบบต่อคอมโบได้แบบ มันแช่แล้วก็มันแบบไม่ได้มันปล่อยหน้าจอได้อะดิใช่ไหมมันปล่อยหน้าจอได้นะคนอย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหมกดแข็งแล้วใช่ไหมปุ๊บก็สามารถ <laughs> แบบ คิดในหัวเลยว่าเราต้องกดอันไหนอันไหนก่อนอันนี้คนมันจะได้แบบไม่หลุดนะเออแบบ นั่นแหละถ้าใครโดนน้ำแข็งแล้วก็โดนแบบพวกคอมโบเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่ามัน มันมีเวลาให้คิดนะทุกคนในการปล่อย skill นะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ one shot แบบชิวๆก็ใช้เป็นเผ่าไซบอร์กนะทุกคนหรือใครไม่มีก็ใช้เป็น เผ่าปลาก็ได้นะคนเผ่าปลาช่วงนี้ก็คือโกงโคตรๆเลยนะคือเป็น อ่าอะไรวะ เป็นแบบลด damage นะคนเผ่าวิสีนะแล้วก็ มีเกาะด้วยนะโอ้โคตรโกงอ่ะ โอเคมา เริ่มคอมโบเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับคอมโบของเราทุกคนในคลิปนี้นะ ก็คือความแตกต่างของค่าหัวก็จะเป็น ก็เยอะอยู่นะคนประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะถ้าแบบนับจากความแตกต่างอย่างเดียวนะ คือยัง one shot ได้อะคิดเอามันแรงขนาดนั้นเลยคิดเอาดิ ก็คือแบบ ปืนพิษเนี่ยคือเป็นปืนที่ คอมโบง่ายแล้วก็ต่อคอมโบก็ค่อนข้างจะง่ายนะคน แต่ช่วงนี้ไม่เห็นมีคนเล่นเลยเนาะ <laughs> ไม่ค่อยมีคนเล่นนะมัน มันหมดยุคหมดสมัยแล้วนะคือเขาไปเล่น อะไรว่ากีตาร์บูกันหมดนะทุกคนแต่อันนี้มันยังเล่นได้นะคนเล่นง่ายแล้วก็สามารถเอาไปพัฒนาฝีมือในการคอมโบได้ด้วยนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคอมโบของเราในคลิปนี้นะมันก็เร็วๆไปนิดหน่อยนะคนคลิปมันสั้นๆนิดหน่อยนะ ประมาณไม่ถึงสามนาทีหรือเปล่าเออลืมไปนะมีไฮไลท์ท้ายคลิปแล้ว โอเคทุกคนนะก็ไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปแล้วกันนะทุกคน โอเคไปดี
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely.